ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องหนัง KYS movie ช่องสปอยหนังสายฮาฮ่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 า วันนี้นะนำเสนอเรื่อง At Reef นะรักเธอผ่าเฮอริเคนหนังดราม่านะ เรื่องนี้นะขอไม่เน้นฮาเท่าไหร่มากนะ เดี๋ยวไม่อินกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ พ่อมึงสิ เริ่มหนังขึ้นมานะก็มีนางเอกของเรานะชื่อแทมมี่กับเดฟนะเพื่อนของเธอนะ
หนังขึ้นมา
กำลังซ่อมแซมท่าเรืออยู่ ก็มีพระเอกของเราฮะขับเรือมาล่องเรือมาหารัก สักคน และได้พูดกับพวกเธอว่านะเฮ้ยช่วยผมหน่อยได้ไหมเอาเชือกไปคล้องให้หน่อยจ้าสาวๆแล้วพวกเขาก็แนะนำตัวกันนี่ครับเชือกนะ พวกคุณฉีดวัคซีนกันหรือยัง พวกเราฉีดไฟเซอร์แล้วจ้าโอ้ประเทศคุณดีจังเลยริชาร์ดนะได้บอกกับแทมมี่นะ แทมมี่ขอบคุณมากนะที่ช่วยผมครั้งนี้ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยผมอยู่ตรงนี้นะวันต่อมาแทมมี่ก็ได้มาพบกับริชาร์ดนะที่เรือของริชาร์ดขณะที่ริชาร์ดนะกำลังคั่วปลาอยู่นะเฮ้ยแร่ปลา แทมมี่ถามว่า แล้วปลาที่คุณทำคุณมีเมนูอะไรเย็นนี้ อ๋อ ผมจะเอาไปทำปลาส้มเฮ้ย ฝรั่งอะไรมีปลาส้ม ทำสเต็กริชาร์ดนะฮะก็ได้ชวนแทมมี่นะมาดินเนอร์ ที่เรือของ เขาเย็นนี้ตกเย็นมานะแทมมี่ก็ได้มาดินเนอร์ที่เรือกับริชาร์ดริชาร์ดได้บอกกับแทมมี่ว่าเรือลำนี้นะผมต่อเองกับมือเลยนะผมน่ะรักมันมากมันเป็นเหมือนบ้านของผมเลยแล้วพวกเขาก็คุยกันเรื่องต่างๆนะ ทำให้พวกเขานั้นสนิทกันมากขึ้นหลายวันต่อมาพวกเขาสนิทกันมากนะจนแทมมี่กับริชาร์ดนะตกลงเป็นแฟนกันแทมมี่คุณรู้ไหม คุณคือคนที่ใช่สำหรับผม วันหนึ่งให้มีสองผัวเมีย ซึ่งรู้จักกับริชาร์ดมาเสนองานให้กับริชาร์ดนะทำสองผัวเมียนั้นบอกว่าพวกเขาต้องรีบบินกลับไปลอนดอนด่วนซึ่งเรือของพวกเขานั้นอยู่ที่นี่พวกเขาอยากให้ริชาร์ดนะเอาเรือกลับไปที่สหรัฐโดยเสนอให้ค่าจ้างนะ 10,000 เหรียญและตั๋วบิน First Class นะฮะบินกลับมาที่นี่ริชาร์ดก็ได้ตอบนะโอเคตกลงพอรุ่งเช้านะพวกเขาก็รีบเดินเรือนะออกไปตอนเช้าตรู่เลยนะฮะ เพื่อที่จะ รีบไปให้ถึงสหรัฐนะฮะ ภายในไม่เกิน3วันนี้หลายชั่วโมงต่อมาพวกเขาได้เดินทางไปหลายไมล์ แล้วก็มีลมพัดนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วมีวิทยุสื่อสารนะประกาศว่า จะมีพายุ depression นะในใจกลางมหาสมุทรนี้ให้งดออกเรือหรือเดินเรือแล้วพวกเขาก็โดนพายุพัดเล่นงานพวกเขาพยายามบังคับเรือไว้ไม่ให้คว่ำแล้วก็มีคลื่นลูกใหญ่นะ ซัดใส่เรือของพวกเขา จนเรือของพวกเขาพังเสียหาย พอพายุสงบนะแทมมี่ก็ได้รู้สึกตัว เธอนึกว่าเธอตายไปแล้วนะ เธอดีใจมากที่เรือไม่จม เธอก็ได้หันมองไปรอบๆนะ ก็ไม่เห็นริชาร์ด เธอจึงขึ้นไปด้านบนนะ มองไปรอบๆนะ ก็ไม่เจอ เรือก็พังนะเสียหายหมด หลายชั่วโมงต่อมา เธอพยายามตามหาริชาร์ดนะ เธอคิดว่านะริชาร์ดนั้นใส่เสื้อชูชีพอยู่นะ น่าจะลอยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ เธอจึงได้ใช้กล้องนะส่องหา <laughs> ริชาร์ดคุณอยู่ไหน เธอก็ได้นอนร้องไห้นะเสียใจ สักพักนะเธอก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เธอดีใจฮะ น่าจะเป็นริชาร์ดแน่นอนแฟนของเธอ เธอจึงรีบซ่อมเรือฮะ โดยอุดไปที่รอยรั่วต่างๆนะฮะ แล้วก็สูบน้ำออกจากเรือนะ แล้วก็ซ่อมเรือได้นะฮะ แต่เรือนะก็ติดติดดับๆนะ เธอจึงรีบเอาเชือกนะมาคล้องเธอ แล้วกระโดดลงน้ำไปนะฮะ ว่ายไปหาริชาร์ดนะ แล้วเธอก็เห็นริชาร์ดนะ โอ้ที่รัก คุณยังไม่ตาย เธอจึงรีบเอาตัวริชาร์ดนะไปที่เรือ แล้วก็เอาขึ้นมาได้ฮะ ริชาร์ดนะก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะ โอ้ที่รัก ปลอดภัยแล้ว ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ เธอจึงรีบปฐมพยาบาลให้ไวนะ ลอยทะเลครบ2วันแล้วฮะคู่นี้ แทมมี่ได้ใช้กล้องดูพิกัดนะว่าพวกเธออยู่ที่ไหนทางไหนทิศเหนือทิศใต้อะไรนะ เธอก็ยังเป็นงงๆอยู่นะ แล้วเธอก็ร้องไห้นะ ที่นี่ไม่มีเส้นทางบิน ไม่มีเส้นทางเดินเรือ ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ ริชาร์ดก็ได้บอกฮะ ไม่ต้องกลัวนะที่รัก เธอก็ได้ดูแผนที่ฮะ ริชาร์ดได้บอกกับแทมมี่ว่า เดินเรือไปที่องศาที่ 19 ซ้าย เราอาจจะไปถึงฮาวาย แทมมี่ก็ได้ไปหาเสบียงนะที่หลงเหลืออยู่ในเรือ แล้วก็เอาออกมาให้กับริชาร์ดนะ ที่รักคุณควรดื่มน้ำสักหน่อยนะ ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวมันสำลัก เฮ้ยสำลัก แล้วก็บอกให้ริชาร์ดหลับตาฮะ เธอบอกว่า เธอจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ นี่ไงปลาร้าตอนแม่เหรียญ โอ้ที่รัก คุณไปเอามาจากไหน มันเป็นของชอบผมเลย เปิดเลยที่รัก เปิดเลย โอ้ที่รัก ไปเอาข้าวเหนียวมาด้วยนะ พร้อมมาพริกสดกับกระเทียม เอานี่ที่รัก เดี๋ยวฉันป้อนนะ อืมมัมมัมมัมเป็นไงล่ะ แซ่บนัวไหม ทีฉันละนะ อืม โอ้พระเจ้า เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ 5 วันแล้วนะฮะที่พวกเขานั้นอยู่กลางทะเล แทมมี่ได้บอกว่าเราน่าจะออกนอกเส้นทางไป 60 ไมล์แล้ว ไม่รู้ละติจูดองศาไหน อาจจะเป็นเพราะเข็มทิศมันพังก็ได้นะ ทำยังไงดีริชาร์ด หลายชั่วโมงต่อมาฮะแทมมี่ก็ได้รู้สึกหิวนะ เธอจึงไปหยิบเอาอาหารในนั้นนะมากิน ริชาร์ดบอกว่านะที่ให้ที่รัก คุณควรเก็บอาหารไว้ แทมมี่ได้บอกว่านะ เธออยากอดตายหรือไง แล้วพวกเขาก็เถียงกันไปกันมา วันต่อมาฮะอาการของริชาร์ดนะก็ได้เริ่มทรุดลงแทมมี่นะฮะก็ได้แค่ปลอบเขาที่รักอย่าเป็นอะไรนะ อย่าทิ้งฉันไปอีกนะ หลายวันต่อมาฮะแทมมี่ก็ได้เอาอาหารนะมาป้อนให้กับริชาร์ดเพราะเขาเห็นริชาร์ดนะไม่บ่นเรื่องการกินเลยนะไม่บ่นเรื่องหิวเลยที่รักคุณควรกินอะไรบ้างนะริชาร์ดได้บอกว่านะเมื่อคืนน่ะคุณปล่อยให้ผมนอนหลับอีกแล้วใช่ อีกคืนหนึ่งและอีกวันหนึ่งที่รักถึงฮาวายเมื่อไหร่ค่อยปลุกผมก็ได้นะแทมมี่ได้บอกกับริชาร์ดนะเหลือแค่690ไมล์เท่านั้นนะก็จะถึงฮาวายแล้ว ครบ33วันแล้วนะที่พวกเขายังลอยเคว้งคว้างอยู่ทะเลพวกเขานะก็ได้คุยกันไปกันมานะ เพื่อผ่านพ้นไปวันๆริชาร์ดบอกว่านะพอถึงฮาวายผมจะแต่งงานกับคุณ ผมรักคุณแทมมี่คุณคือคนที่ใช่สำหรับผม ตัดภาพมาที่นะช่วงที่เรือของพวกเขาโดนพายุถล่มเรือนะก็ได้พลิกตลบนะหมุนไปหลายรอบเลยทีเดียวจนทำให้ริชาร์ดนะกระเด็นออกจากเรือ แล้วหัวของเขานะโดนกระแทกนะแล้วริชาร์ดนะก็ได้จมลงไปในทะเลนะ กลับมาที่บนเรือฮะริชาร์ดได้เรียกนะแทมมี่แทมมี่ให้ที่รัก ตื่นได้แล้วแล้วแทมมี่นะก็นอนร้องไห้นะฮะ <laughs> ริชาร์ด ฉันจะปล่อยคุณไปแล้ว <laughs> ฉัน จะรักคุณตลอดไป แล้วเธอนะก็ได้ลุกขึ้นด้านหลังแทมมี่นะก็ไม่มีริชาร์ดแล้วนะฮะเห็นแต่เสื้อผ้าของเขาสรุปก็คือนะฮะเธอลอยเคว้งคว้างกลางทะเลคนเดียวฮะโดยไม่มีริชาร์ดเลยนะเพราะว่าริชาร์ดนะตายตั้งแต่เจอพายุแล้วนะเป็นแทมมี่นะที่คิดมโนขึ้นมาเองนะทุกอย่างที่ทำนะเธอจินตนาการไปเองนะ เพื่อ ไม่ให้เธอเหงาแต่ละวันนะเธอก็ได้นั่งร้องไห้นะฮะ เอาเสื้อของริชาร์ดนะมากอดนะฮะแล้วเธอก็ไม่รู้นะว่าเธอจะรอดไหม ลอยทะเลครบ41วันแล้วฮะแทมมี่ วันนั้นนะฮะมีนกตัวหนึ่งนะบินมาที่เรือของเธอเฮ้ยแกบินมาจากไหนเธอจึงใช้กล้องส่องดูฮะ แล้วก็พบนะว่าเป็นข้างหน้าของเธอนั้น เป็นหมู่เกาะนะฮะ น่าจะเป็น เกาะฮาวายแทมมี่ดีใจมากนะแล้วเธอก็ได้เห็นเรือลำหนึ่งนะซึ่งอยู่ห่างจากเธอเธอจึงรีบเอาปืนพลุไฟนะฮะ ยิงขึ้นไปนะเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วเรือลำนั้นก็เห็นเธอฮะ เฮ้ฉันอยู่นี่เฮ้คุณปลอดภัยไหม เอาละผมมาแล้ว หลายวันต่อมาเธอก็กลับมาที่ที่เธอพบกับริชาร์ดนะแล้ว เธอก็มาที่เรือของริชาร์ดนะแล้วก็เข้าไปในเรือฮะเธอก็ได้ร้องไห้นะฮะมองไป ดูรูปถ่ายนะที่เธอเคยถ่ายไว้กับริชาร์ดมันยิ่งทำให้เธอนั้นร้องไห้หนักมากนะฮะฉันคิดถึงเธอจังเลยริชาร์ด เธอก็นึกถึงเรื่องต่างๆนะที่พวกเธอทำร่วมกัน เธอก็ได้เห็นดอกไม้นะที่ริชาร์ดนะทัดหูให้เธอวันนั้น แล้วหนังนะก็ได้จบลงไป และหนังนะได้บอกว่าริชาร์ดนะเสียชีวิตกลางพายุเฮอริเคน ด้วยวัยอายุ 33 ปี แทมมี่โอแดมนะรอดชีวิตหลังจากอยู่กลางทะเลครบ 41 วัน ตอนที่เธออายุ 24 ปี นี่ก็คือภาพจริงนะที่ เรือไปช่วยเธอ หนังเรื่องนี้นะก็เป็นเหตุการณ์จริงนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ส่วนคนพากย์นะก็มีน้ำตาซึมๆอยู่บ้างนะ <laughs> ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ในท้ายเรื่องนะ หนังก็ได้บอกว่าปัจจุบันนะ แทมมี่นะ เธอก็ยังเดินเรืออยู่นะฮะ